สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ช่องของน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะน้องฝนมีรถตู้นะคะ TOYOTA COMMUTER สามจุดศูนย์ จี แอล นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เกียร์ออโต้นะคะ พี่สภาพสวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดงนะคะ นี่เลยนะคะพี่ๆคันนี้นะคะ ค่าตัวเพียง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะสองปีนะจ๊ะ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ รับประกันโครงสร้างหลักค่ะว่ารถของน้องฝนไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่ๆ คันนี้นะคะ TOYOTA COMMUTER สามจุดศูนย์ จี แอล นะคะ ภายในนะคะ เป็นเบาะหนังแต่ง วี ไอ พี มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ พี่ๆ พี่ๆคนไหนที่อยากจะทำป้ายเหลืองป้ายฟ้านะคะ ก็สามารถติดต่อน้ำฝนมาได้เลยนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะของน้ำฝนนะคะ มีบริษัทนอกที่เข้ามานะคะ ตรวจเช็คว่ารถคันนี้ชนมาไหมพลิกคว่ำมาไหมน้ำท่วมมาไหมนะคะ สามารถตรวจเช็คได้ตรวจสอบได้นะคะเออ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันดีกว่านะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ ด้านหน้านะคะ สภาพตัวรถนะจ๊ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้านะจ๊ะ อยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถค่ะ นี่เลย สภาพสวยมากๆ น้องไฟอาจจะมีคราบเหลืองบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ส่งผลต่อการใช้งานนะคะ จะเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึงนะคะพี่ๆ นี่ ภายในนะจ๊ะพี่ๆ นี่เลยนะคะ อืม ให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะจ๊ะ นี่ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะจ๊ะสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำเกียร์ออโต้นะคะ หน้าจอสัมผัสแอร์ออโต้นะคะ มีถังดับเพลิง มีที่ทุบกระจกอะไรมาให้ครบเรียบร้อยเลยนะคะพี่ๆ นี่เลยภายในสวยสะอาด ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะจ๊ะ เบาะก็ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่น เบาะเดิมโรงงาน เบาะเดิมป้ายแดงนะคะ ที่ทุบกระจกถังดับเพลิงมีอุปกรณ์มาให้ครบนะคะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่ๆน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดง มีผ้าม่านมาให้ด้วยนะคะผ้าม่านนี่ค่ะพี่ๆมีผ้าม่านมาให้ด้วยเนาะนี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันสักนิดนึงดีกว่านะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่เบาะหนังนะคะสามแถวนะคะ เป็นเบาะหนังสามแถว วี ไอ พี นะคะสิบสองที่นั่งนะคะหลังคาแปะ วี ไอ พี มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยอ่า หลังคาแปะ วี ไอ พี มาให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะพี่ๆสภาพสวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดงแน่นอนค่ะพี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะ ออกรถกับน้องฝนไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนคันนี้สวยมากๆเลยนะพี่คันนี้น้องสวยมากๆเลยนะคะ ด้านหลังก็ นี่ตรงนี้นะคะเป็นทางออกฉุกเฉินมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เพดานนะคะ ก็ติดตั้งแอร์ไมโครบัสมาให้เรียบร้อยแปะ วี ไอ พี มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ หน้าจอเครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆเกียร์ออโต้นะคะ ตรงนี้ด้านล่างน้องฝนชอบมากเลยตรงนี้นะคะ สามารถเสียบเอ่อชาร์จแบตได้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้มีเอ่อที่เสียบสาย power outlet ชาร์จแบตได้อะไรต่างๆ ได้ครบหมดเลยนะคะพี่ มีที่เสียบสายทุกที่นั่งเลยอ่ะ ตรงนี้ก็มีนะคะนี่โอ้คุ้มสุดๆมีถังดับเพลิงมาให้ด้วยนะคะ พี่ๆมีถังดับเพลิงมาให้ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังนิดนึงเดี๋ยวนะคะ เปิดยังไงเนาะ อ่า เฮ้ยมีมีที่มีที่เสียบสายให้ทุกที่นั่งเลยค่ะพี่ๆนี่เลยโห นี่ค่ะพี่ๆมีที่เสียบสายให้ทุกที่นั่งเลย ใครที่แบบว่าได้คันนี้ไปตอบโจทย์สุดๆเลยนะคะ รถสวยแน่นอนนะคะ พี่รถสวยแน่นอนนะคะคันนี้สภาพสวยมากๆเลยนะคะ พี่ สภาพสวยมากๆนะคะ รับประกันด้วยรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ พี่ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ พี่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังตามหารถตู้นะคะ คอมพิวเตอร์นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เกียร์ออโต้นะคะ นี่เลยนะคะ สภาพรถสวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดงนะคะ ติดตั้งแอร์ไมโครบัสมาให้เรียบร้อยหนังคาแปะ วี ไอ พี มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ พี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะ ออกรถกับน้ำฝนไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ พี่รถสวยการันตีค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ทักบ้านเขียวหาน้องฝนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ค่ะพี่ๆ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ ก็ติดต่อน้องได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้านะคะทำอาชีพอะไรนะคะ อยากจะออกรถกับน้องฝนออกได้หมดเลยนะคะ ให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนนะคะ พี่ๆก็สามารถมาออกรถกับน้องฝนได้แล้วนะคะ พี่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังหาอยู่นะจ๊ะสำหรับเจ้านะจ๊ะ อ่า Toyota Commuter สามจุดศูนย์ จี นะจ๊ะ คันนี้สภาพสวยมาก น้องฝนชอบตรงนี้ น้องฝนชอบเนี่ยพี่ๆ อ่ะ มันมีให้ทุกที่นั่งเลยนะคะ สะดวกสบายมากใช้งานได้จริงนะคะ สะดวกสบายใช้งานได้จริง ตอบโจทย์สำหรับคนที่ทำธุรกิจทัวร์นะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ คันนี้เนาะสวยงามนะจ๊ะพี่ๆคนไหนที่สนใจอยู่นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่น็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ สภาพสวยเดิมรอบคันนะคะ ประตูนะคะปิดเบาๆนะคะ เป็นประตูดูดล็อกออโต้นะคะ ประตูดูดล็อกออโต้นะคะ พี่ให้ดูสภาพรอบคันนะคะ ตรงนี้เป็นทางออกฉุกเฉินนะคะ น้องเป็นทางออกฉุกเฉินนะจ๊ะ อ่ะให้ดูรอบคันนะจ๊ะนี่ด้านหลังนะคะ นี่เลย นี่ สภาพสวยมาก มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ให้ถึงสี่จุดเลยนะคะ เซ็นเซอร์ให้ถึงสี่จุดเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่แอร์ไมโครบัสหลังนะคะพี่ๆ นี่ สวยมาก พี่ๆขา นี่จ้ะ ด้านหลังก็เหลือพื้นที่เยอะนะคะ ไว้ตั้งของวางของนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางนะคะ ได้พื้นที่อีกเยอะเลยนะคะพี่ นี่ค่ะ สภาพสวยมากๆเลยนะจ๊ะ มีเอ่อตรงเนี้ยจะเป็น เดินได้นะคะ ตรงนี้จะเดินได้นะคะพี่ๆ เขาเขาตัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยมากๆ แต่ง วี ไอ พี หลังคา คือจัดหนักจัดเต็มมาให้เลยนะจ๊ะ จัดหนักจัดเต็มมาให้เลยนะคะพี่ๆ นี่ ด้านล่างตรงนี้ก็สภาพสวย อ่ะ ตรงนี้เป็นตัวน็อตนะคะ ตรงนี้เป็นตัวน็อตเนาะ อ่ะ นี่ ตัวน็อตด้านบนที่ฝากระโปรงก็น็อตเดิมนะจ๊ะ น็อตเดิมนะจ๊ะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะจ๊ะ พี่ๆจ๋า มีผ้าม่านมาให้ด้วยนะคะ มีผ้าม่านมาให้ด้วยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวปิดก่อนเนาะ โอ้ย หนักอยู่เนาะ ด้านหลังมีกล้องมองหลังมาให้นะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะสำหรับเจ้านะคะ Toyota Commuter นะจ๊ะ สาม สามจุดศูนย์ จี แอล นะคะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดงแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักหาน้องฝนได้นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะ รับประกันโครงสร้างหลักค่ะว่ารถเราไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่ๆ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช็คได้นะคะ ตรวจสอบได้นะคะ มั่นใจได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ พี่ๆ อ่ะ คันนี้ไมล์แสนเก้านะคะ ขอคนรับได้นะคะ ไมล์เยอะนิดนึง ขอคนรับได้เนาะ ขอคนรับได้สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ inbox กันเข้ามาได้ สอบถามเบื้องต้นในส่วนของเอกสารได้นะคะ ตัวน้องตัวน็อตที่ฝากระโปรง เอ้ยฝาที่ประตูนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ น็อตเดิมโรงงาน น็อตเดิมป้ายแดงนะคะ พี่ๆ น็อตเดิมโรงงาน น็อตเดิมป้ายแดงเนาะ อ่ะ สภาพก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ๆ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะสำหรับเจ้า Toyota Commuter สามจุดศูนย์ จี แอล นะคะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เนาะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ ก็ติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะคะ คันนี้ราคาแค่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีนะคะ ออกรถไม่กี่บาทเลยนะคะ พี่สนใจก็ inbox กันเข้ามาสอบถามในส่วนของเอกสารในส่วนของเงื่อนไขการออกนะคะ ว่ายุ่งยากไหมนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ของน้องฝนนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองป้ายฟ้านะคะ เรามีไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองป้ายฟ้านะคะ พี่ๆสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ ไม่ว่าอาชีพอะไรอยากจะออกรถนะคะ ออกได้เนาะ ให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนนะคะ ก็สามารถมาออกรถกับน้องฝนได้นะคะ พี่ให้มีแหล่งที่มาของรายได้ชัดเจนนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านค่ะ มีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจทักหาน้องฝน โทรหาน้องฝนเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษากับพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ที่ร้านเรามีหน้าร้านจริงเนาะขายรถจริงนะคะ ไม่ได้โมเมคัดสรรแต่รถสวยรถเกรดเอมาให้พี่ๆนะคะ มองแต่รถสวยๆต้องมาที่เสรีไทยเท่านั้น ต้องมาออกรถกับน้องฝนเท่านั้นนะคะ ได้รับประกันแน่นอนเลยนะคะ รับประกันหลังการขายนะคะ ว่ารถของเราไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะ พี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยขอฝากเบอร์อีกครั้งหนึ่งศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ